เกิดอะไรขึ้น เจ้าถอนหายใจมาหลายครั้งแล้วนะ
บอกข้ามาก่อนสิท่านพี่ เกิดอะไรขึ้นกับคนรับใช้ที่จักรพรรดินีแต่งตั้งให้ท่านกัน
เรื่องนั้นเห็นทีว่าจะจัดการไปเรียบร้อยแล้ว องค์จักรพรรดินีส่งหงชิวมาเพราะคิดว่าข้าไม่น่าเชื่อถือน่ะ เธอได้รับคำสั่งให้ซวนเฉินทำให้เธอเป็นภรรยาของเขา แต่มันก็ล้มเหลว จู่ๆทำไมถึงได้ถามล่ะ
ดูเหมือนว่าองค์จักรพรรดินีจะรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องนี้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ถึงแม้ว่านางจะเป็นสาวใช้ แต่จักรพรรดินีก็ยังคงเสียหน้า ท่านพี่ยามพบค่ำท่านต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลกับข้าไป เจ้าหน่ะดูแลตัวเองด้วยนะจักรพรรดินีมักจะระมัดระวังอยู่เสมอ เพราะงั้นข้าจึงไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องเร่งรีบเช่นนี้ เธอสั่งให้สาวใช้ล่อลวงขันทีเมื่อพวกเขาไม่ได้สนใจผู้หญิง แต่ว่าซุนเฉินเป็นขันทีจริงๆเหรอ
ท่านพี่ท่านไม่รู้หรอกเหรอ ข้าได้ยินมาว่าผู้บัญชาการเฉินเคยมีคู่รักมาก่อน
เจ้าแน่ใจเหรอว่านี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือเท่านั้น ข้าอยู่ที่ตรงฉางมาหลายเดือนแล้ว และข้าไม่เคยสังเกตเห็นซวนเฉินเข้าใกล้หญิงสาวคนไหนเลย
มันเป็นความจริงนะ คนรับใช้ที่ใกล้ชิดกับข้า เห็นพวกเขา ข้าคือเหยาอยู่ องครักษ์ในเครื่องแบบปัก มีหน้าที่ปกป้ององค์หญิง ทำไมเจ้าถึงได้บุกรุกเข้ามา ในพระราชวังด้านในตรงฉาง นี่ข้าถามคำถามเจ้านะ
ฉีเจียง หัวหน้าของฝ่ายฟีนิกซ์ ท่านพี่เย ฉีเจียงอยู่เพราะมาเพื่อคุ้มกันข้าเอง เขาไม่ใช่ภัยคุกคามนะ เชียงหนิง
ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของซวนเฉินละเมิดมารยาทที่เหมาะสมเหมือนเขาหรือไม่ ข้าบอกชื่อของข้ากับเขา แต่หัวหน้าเจียงไม่แม้แต่จะตอบกลับ เขาหยิ่งอย่างไม่น่าเชื่อ ข้าได้ยินมาว่าหัวหน้าเจียงเป็นนักธนูที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ ท่านจะใจดีกับข้าได้ไหมสักวันหนึ่ง และให้คำแนะนำกับข้าบ้างน่ะ นี่ท่านเป็นใบ้หรือเป็นอะไรหรือเปล่า
แค่นั้นก็พอแล้วท่านพี่เย หัวหน้าเจียงไม่เคยพูดเลย อย่ายุ่งโมโหเขาเลยเถอะ ขอบคุณที่มานะ ข้าอยากจะพูดคุยกับท่านน่ะ
ไม่มีใครอยู่รอบๆแล้ว ท่านต้องการพูดอะไรหรือ องค์หญิง
ท่านรู้ไหมว่าสิ่งที่ท่านให้ข้าน่ะ สมบัติของซวนเฉิน มันได้ถูกสุนัขกินไปแล้ว
ท่านหมายถึงอะไรที่ว่าสุนัขกินมันไปแล้ว
ก็แค่แบบนั้นแหละ
องค์หญิงเพคะ ตกลงลืมมันซะ ยังไงมันก็ทำไปแล้ว ข้าควรจะแทนที่มันด้วยของสุนัข อย่างน้อยมันคงจะสมจริงมากกว่าเนื้อสัตว์ และไม่ควรจะสังเกตเห็นได้ง่าย แบบไหนถึงจะเหมาะสมล่ะเพคะ
ข้าดูเหมือนคนที่จ้องมององคชาตของสุนัขหรือเปล่าเนี่ย ท่านพี่ ข้าไม่อยากมีส่วนร่วมเลย กับของซวนเฉินอีกต่อไป ดังนั้นท่านควรเก็บมันมาให้ข้าก่อน หากซวนเฉินสังเกตเห็นว่าข้าทำสิ่งของของเขาหายไป ก็ไม่มีใครบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับข้า
แต่ทำไมล่ะเพคะ หากท่านกูจะถูกเปิดเผย ข้าสามารถหาวิธีจะปกปิดมันได้นะเพคะ องค์หญิง ไม่ว่าเราจะใช้อะไรทดแทนก็ตาม สมบัติของเขามีอายุ10 ปี เขาจะไม่สามารถรับรู้มันได้
มันไม่ใช่อย่างนั้น ข้าแค่รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องขู่เขาเรื่องนี้เลย
ท่านไม่ต้องการความปลอดภัยสำหรับตัวท่านอีกต่อไปแล้วใช่ไหมเพคะ
ท่านพี่ ข้าได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับตงฉางในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ ปัจจุบันภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของข้าไม่ใช่ซวนเฉิน ท่านน่ะ
องค์หญิงอย่าบอกนะว่าท่านตกหลุมรัก
ฮะ ไม่นะ นั่นไม่ใช่สักหน่อย
ตกลงท่านตัดสินใจว่าอะไรดีที่สุดสำหรับท่านองค์หญิง แต่ข้ามีข้อมูลบางอย่างที่จะรายงานต่อองค์หญิง หากท่านยังต้องการสนับสนุนตงฉาง หลังจากได้ยินเรื่องนี้แล้วข้าจะไม่หยุดท่าน เมื่อฉีเฉินได้เข้ารับการชำระล้างเสร็จเรียบร้อย เมื่ออายุ 13 ปี เขาไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งใดเลยในช่วง 2-3 ปีแรก แต่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว เขาย้ายไปที่ตำหนักสอนมารยาทและเขาก็รับสาวใช้มาเป็นคู่หู ท่านทราบเรื่องนี้หรือไม่